ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็คือมาตั้งแต่เดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาก็กลับมาแล้ว แล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็ปีหน้าก็เริ่มมีมาเรื่อยๆแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอไมครอนก็กลับมาอีก แต่อย่างน้อยตอนนี้จริงๆแล้วว่าจะอะไรมาเราก็ต้องสู้นะคะ เพราะไม่สู้เราก็คงจะอยู่ไม่รอดใช่ไหมคะต้องทำมาหากินแล้วก็ต้องทำงาน เพราะไม่งั้นอาจจะตายได้ ก็วิธีการดีที่สุดคือดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองเออไม่ประมาท ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยก็ถือว่าดีที่สุดในการที่จะป้องกันโรคได้
เห็นว่าแบบเรียกว่าสองปีที่ผ่านมาคือในฐานะนายจ้างคือเราแบกรับทุกอย่างเลยพี่ก้อง
ค่ะก็ก็บอกกับทุกคนถามว่าทำไมถึงผอม ไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะผอมเพราะว่าเวลาที่พอโควิดมารอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ต้องตั้งใจศึกษาเครียดดูแลจริงๆเราก็ไม่มีครอบครัวนะผัวก็ไม่มีลูกๆก็ไม่เมียก็ไม่มีเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนก็เหมือนครอบครัวเราเราก็ต้องพยายามหางานหาเงินดูแลบริษัทให้คงรอดอยู่ได้ซึ่งโซนิกยูทก็ยังอยู่ต่อตอนนี้ เครียดนะคะเคยเคยอยู่เมื่อตอนปีที่แล้วที่ตอนต้นปีที่แล้วที่โควิดมาตอนรอบแรกอะนะคะกับรอบแรกอะนะคะ พี่เป็นพี่ว่าพี่เป็นซึมเศร้าพี่เคยรู้สึกว่าพอขึ้นไปดูรูปคุณพ่อคุณแม่แล้วอยากไปอยู่กับเขาอยากจะ อยากจะไปอยู่กับเขาที่แบบว่าเขาไปแล้วนะก็อยากจะไปอยู่กับเขาตอนช่วงนั้นก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นซึมเศร้า ก็ยังโทรบอกพี่ท็อปพี่ชุดาภาบอกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองถึงแบบอยากไปอยู่กับพ่อแม่ที่เสียไปแล้วก็รู้ป่ะเขาก็บอกว่าเออเป็นซึมเศร้าแล้วล่ะต้องหันมาทำงานแล้วก็ต้องทำจิตใจให้สู้ให้ได้ จากต้นปีหกสามนะคะที่โควิดรอบแรกเป็นอันนั้นตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะปลอดภัย
ดึงดึงตัวเองกลับมายังไงพี่ก้อง
พี่ก็ พยายาม ทำงาน คุยงานแล้วก็หาอะไรทำให้เรามีจุดมุ่งหมายแล้วก็มองคนอื่นไปว่าคนอื่นเขาก็ทุกข์กับเราเยอะเนาะคนอื่นเขาก็มีปัญหากับเราเยอะถ้าเกิดเราไม่สู้เนี่ย แล้วใครจะเราใครใครก็ก็ลำบากเหมือนเราเหมือนกันทำยังไงก็เลยต้องสู้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขออนุญาตถามมูลค่าความมูลค่าความเสียหายพี่ก้องสองปีที่ผ่านมา
มูลค่าเงินเหรอคะ
ที่สูงไป
ที่รับที่ที่สู้ต่อใช่ไหมที่สู้หยอดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงกลางปีที่ผ่านมาก็
ทั้งรายรับและรายจ่าย
ที่ที่ขาดทุนไปอ่ะที่ขาดทุน
ก็เป็นเงินประมาณแปดหลักนะคะ นะคะ ก็ก็เหนื่อยแต่ก็โชคดีที่เรามีการเก็บออมสะสมแล้วก็มีอะไรๆก็ตามที่มาดูแลเราอยู่ก็ปลอดภัยขึ้นตอนนี้ก็บอกว่าเราก็ยังปลอดภัยแล้วก็ลูกน้องที่อยู่กับเราตอนนี้ก็ยังบอกว่าเราก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิมทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยคิดจะทิ้งลูกน้องแล้วเอาตัวรอดคนเดียวใช่ไหม
ไม่เคยค่ะคืออย่างที่บางแห่งนะเขาพอโควิดมารอบหนึ่งรอบสองเขาก็จะมีการปิดบริษัทใช่ไหมคะแต่พี่เนี่ย ตอนนี้สองปีแล้วก็ยังสู้ต่อเพราะพี่ว่าแสงสว่างอยู่ที่ปลายทางมันยังมีอยู่พี่ก็ยังสู้ต่อลูกน้องพี่ทุกคนที่อยู่กับพี่เขาก็ยังสู้ต่อเราเองเราก็มีความเชื่อมั่นในการทำงานของเราอยู่นะคะเราก็มั่นใจในการงานผลงานของเราและคุณภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าโควิดมาไงก็ต้องสู้อะค่ะไม่สู้คงไม่มีกินนะคะทุกคนก็ต้องสู้สู้ไหมคะทุกคน สู้นะคะเราก็ต้องสู้แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองให้ปลอดภัย